หนูขอโทษค่ะคุณยายก็แหมชวนนอกเรื่องตลอดเลย คืออยากให้หลวงพ่อเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า ศิวลึงในวัดนะคะ ในปราสาทนะคะเขามีการ ทำพิธีอะไรยังไงกันไหมคะ
โอ้ โยมอยากฟังสันติ
ค่ะ
ปราสาท ก็คือศาสนสถาน แล้ว เป็นสถานที่ที่เอาไว้เฮ็ดพิธีกรรมทางศาสนา
เป็นสถานที่ไว้พิธีกรรมทางศาสนา
แล้ว คนในอดีตเนี่ย แต่ก่อนแต่เก่าเนี่ยคนในละแวกนี่เพิ่นนับถือศาสนาพราหมณ์ นับถือพระศิวะ
อ๋อ
แล้วศิวลึงเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นสัญลักษณ์ของ องค์พระศิวะเทพ
อ๋อ
แล้วผู้คนชนชั้นสูงนี่เพิ่นก็สิมาเฮ็ดพิธีกรรมบวงสรวง อยู่ในปราสาทแห่งนี้ล่ะโยม
อุ้ยบอกแล้วขนคิงหนูลูกเลยค่ะหลวงพ่อ
หลวงพ่ออันหลวงพ่อ อธิบายให้ฟังหน่อยบ่ค่ะว่าชนชั้นสูงเนี่ยเพิ่นมาเฮ็ดพิธีกรรมกับองค์ศิวลึงเฮ็ดแบบใดหลวงพ่อบอกให้หมู่หนูฟังหน่อยบ่ค่ะ
คันได้เว้าแล้วมันสิยาว ไปเดี๋ยวหลวงพ่อสิเว้าให้ฟังนำดากหลวงพ่อมา โอ้ยม่วงบ่นอกกูนี่
ฝากครับพ่อ หลวงพ่อทั้งพี่ค่ะหลวงพ่อ
โอ้ยลืม
หลวงพ่อขอโทษค่ะ เฒ่าแล้วหลงกุฏิ